สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องราวของราชบุรีวันเดียวก็เที่ยวได้ คลิปที่แล้วป้าพาไปที่แรกสำหรับทริปนี้นั่นก็คือร้านอาตีโกปีนั่นเองนะ ทานอาหารเช้าถ่ายรูปสวยๆที่ร้านกันแล้วก็ได้เวลาเที่ยวสถานที่ที่สอง ซึ่งแค่เดินข้ามถนนจากร้านอาตีโกปีก็ถึงแล้ว ใช่ค่ะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีนั่นเอง พิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่ถนนวรเดชนี่แหละค่ะ ตรงข้ามร้านอาติโกปีใกล้กับหอนาฬิการิมแม่น้ำแม่กลองนะคะ อาคารพิพิธภัณฑ์สีชมพูสวยงามมากอย่างที่เห็นนี้เลย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ก็เกือบร้อยปีมาแล้วนะคะ เคยเป็นศาลากลางมาก่อนค่ะ จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็บูรณะเรื่อยมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสด็จทรงเป็นประธานเปิดพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ก่อนเข้านะก็จะมีสนามกว้างๆแบบนี้ให้ถ่ายรูปสวยๆกันก่อน แล้วค่อยเข้าไปด้านในกัน สวยนะคะ ก็ถ่ายรูปกันสวยๆตรงนี้เลย ค่าเข้าชม ยี่สิบ บาทเองสำหรับคนไทยนะ เด็กๆฟรีค่ะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ หนึ่งร้อย บาท เข้าไปข้างในนะ จะมีการจัดแสดงประวัติศาสตร์และโบราณคดีของราชบุรี มีหลักฐานที่สำคัญทางโบราณคดีของมนุษย์ในยุคที่มีการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยบริเวณนี้ด้วยนะคะ มีเรื่องราวหลักฐานต่างๆของวัฒนธรรมทาราวดีที่พบในราชบุรีในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมีหลักฐานของวัฒนธรรมเขมรหรือลพบุรีด้วย ที่น่าสนใจก็คือชื่อเมืองราชบุรีเนี่ยไปปรากฏในศิลาจารึกสมัยสุโขทัยอีกอะ น่าสนใจนะคะ ราชบุรีเป็นเมืองท่าเมืองหน้าด่าน แล้วก็เป็นเส้นทางเดินทัพในสมัยอยุธยา ที่นี่ก็จะมีหลักฐานสำคัญสำคัญต่างๆ จัดแสดงเป็นความรู้มากมายจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์กันเลยทีเดียวค่ะ พอออกจากอาคารสีชมพูนี้นะคะ ก็จะมีอีกอาคารหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กัน ถ่ายรูปสวยมาก ขอบอกขอบอกนี่นะคะ สีเหลืองๆนี่แหละค่ะ อาคารนี้ก็คืออาคารทำเนียบสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นะคะ หรือว่าช่วงบุญนาคนั่นเอง เป็นไงล่ะ ข้อมูลป้าแน่นไหม นอกจากจะพาไปในที่สวยๆแล้วนะคะ ป้ายังมาเล่าเรื่องประวัตินั่นนี่ให้ฟังอีกด้วย ดูสิ ดูสิ ชัวร์แท้แน่นอน เพราะว่าป้าอ่าน Google มา <laughs> ขอบคุณข้อมูลใน Google ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจจะแวะไปชมพิพิธภัณฑ์ที่ราชบุรีนะคะ เขาเปิดให้ชมทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะ แต่ว่าวันจันทร์อังคารและวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่าไปนะ ไม่ใช่เลยหรอกเขาปิดนะ อ้าว ก็ไหนบอกว่าเปิดทุกวันไงป้า ตามนั้นตามนั้น เอาเป็นว่าจันทร์อังคารและหยุดนักขัตฤกษ์ก็อย่าไปกันแล้วกันนะคะ ป้าถ่ายรูปสวยๆกันแล้วก็ได้เวลาไปต่อจุดหมายที่สามในวันนี้กันแล้วล่ะค่ะป้าเน้นถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะคะ ฉะนั้นที่นี่ จะไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือ หอศิลป์ร่วมสมัยเท่าฮงไถ่ดีคุณ เออ คลิปหน้าเราจะไปที่นี่กันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ